ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริเราเนี่ยนะคะ ก่อตั้งมาเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยราษฎรในบริเวณนี้นะคะ ได้น้อมเกล้าถวายที่ดินให้กับในหลวงรัชกาลที่ เก้า เพื่อที่ให้พระองค์เนี่ยสร้างเป็นพระตำหนักนะคะ แต่พระองค์ท่านเนี่ยก็มีพระดำรัสว่าอยากจะพัฒนาที่แห่งนี้ค่ะ ให้เป็นศูนย์เรียนรู้ทางด้านเกษตรกรรมนะคะที่แห่งนี้ก็เลยเกิดขึ้นมาค่ะ เป็นศูนย์ศึกษาการพัฒนาแห่งแรกของประเทศไทยนะคะ ปัญหาที่เราพบก็คือปัญหาเรื่องของทรัพยากรดินค่ะ ดินที่นี่เนี่ยในอดีตเนี่ยเปรียบเสมือนทะเลทรายเลยค่ะ ในพื้นที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ไร่เนี่ยพระองค์ท่านก็มีพระราชดำริให้เราเนี่ยทำในเรื่องของการศึกษาพัฒนาดินที่เสื่อมโทรมเนี่ยให้กลับมาใช้ประโยชน์ให้ได้นะคะ มีการสร้างแหล่งกักเก็บน้ำค่ะ แล้วก็มีการพัฒนาพื้นที่ป่านะคะ โดยการปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างในพื้นที่นะคะ เมื่อพื้นที่เรามีการฟื้นฟูแล้วก็เกิดความอุดมสมบูรณ์ขึ้นมา ก็พระองค์ท่านก็มีพระดำริว่าให้เราเนี่ยศึกษาในเรื่องของกิจกรรมทางด้านการเกษตรนะคะ ที่เหมาะสมเข้ามาใช้ในพื้นที่ค่ะ ในหน้าที่หลักของศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนก็คือเรื่องของการศึกษาทดลองวิจัยนะคะ เรามีงานศึกษาทดลองวิจัยมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ เรื่องนะคะ เราก็จะมีมอตโต้หลักก็คือเรื่องของข้าว เห็ด เป็ด ไก่ สมุนไพร แล้วก็กบค่ะ หก เรื่องนี้ก็จะเป็นอาชีพที่เกษตรกรสามารถนำไปมาเรียนรู้และสามารถนำไปต่อยอดได้ แล้วเราก็จะมีฐานเรียนรู้ต่างๆเนี่ยอยู่ภายในศูนย์เราด้วย เช่นการทำปุ๋ยหมัก น้ำหมักชีวภาพนะคะ และก็การขยายพันธุ์หญ้าแฝกเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ค่ะ การจัดงานวันดินโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ปีนี้เราจัดกันที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา ระหว่างวันที่ ห้า ถึง สิบ ธันวาคม ภายใต้ธีมงาน Soil and Water a Source of Life ดินดีน้ำสมบูรณ์เกื้อกูลชีวิตค่ะ เอ่อ เรามีกิจกรรมมากมายนะคะ ที่ทุกๆท่านถ้าสนใจเนี่ยสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้จาก เฟซบุ๊ก ของกรมพัฒนาที่ดินนะคะ แล้วก็ขอเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ เข้ามาเยี่ยมชมงานวันดินโลกแล้วพบกันค่ะ